กำแพงนี้ก่อเสร็จละ กำแพงสูง 3 เมตร กว้าง 4 เมตร ใช้อิฐตารางเมตรละ ประมาณ 32 ก้อน
ฉาบผนังหนึ่งแบ่งเป็นสอง ฉาบผนังแบ่งเป็นสองด้าน
ทั้งแผงนี้ ใช้ทั้งหมด 390 ก้อนนะครับ
ด้านทางยาวก็14ก้อน สูงเป็น 13ก้อน
อิฐบล็อก อิ ฐก่อ
ข้างล่างเป็น13ก้อนจากข้างล่างถึงข้างบนรวมแล้วเป็น 26ก้อน
แบ่งเป็น 13 ก้อน ครับ 13 ก้อนเท ทับหลัง
ส่วนด้านซ้ายขวานี่จะเป็น 14 ก้อน
ขึ้นไปแล้วก็เข้าก่อไปอีก 13 ก้อน
ผนังนี่12ตารางเมตร
ส่วนด้านนี้จะเป็นกระจก
ตารางเมตรหนึ่งก็ใช้ประมาณ
หน้าต่าง ด้านนี้คือเป็นหน้าต่างเห็นทะลุไปด้านโน้น
14ก้อนนะครับ
และนี่เป็นห้องนอน ห้องนอนซึ่งมีห้องน้ำอยู่ในตัวเพราะว่า ก็กว้างประมาณ2 เมตรห้องน้ำ ส่วนนี้ก็เททับหลัง เททับหลัง ด้านนี้ก็ ปิดอาจจะมีหน้าต่าง นี่เป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง มีติดพัดลมดูดอากาศ อันนี้เป็นห้องครัวครับด้านนี้ห้องครัวก่อผนังทึบขึ้นไปแล้ว ด้านนี้เป็นห้องครัว นี่เป็นบันไดลงไปข้างล่าง ตรงนี้ถ้าจะทำอะไรเพิ่มเติม อันนี้เป็นประตูหน้าต่างห้องครัว ด้านนี้น่าจะเป็นซิงค์ล้างจาน ส่วนสองด้านนี้ห้องนอนห้องนี้เป็นห้องนอนเล็ก ห้องนอนเป็นนี่มีหน้าต่าง เขาเอา เส้น นั้นไว้สำหรับเชื่อม ดึงคานไว้ น่าจะสำหรับก่อด้วย2จุด นี่ก็ทำสำหรับดึงคานไว้อีก2จุดเชื่อมติดกับโครงเหล็ก นี่ก็ก่อ ก็น่าจะเททับหลังอยู่ แอร์ก็น่าจะติดด้านนี้
ความคืบหน้าวันนี้ก็จะเตรียมเท คานหน้าต่างนะครับตรงนี้
นี่ก็เป็นห้องนอนอีกห้องนึง
ที่มีไม้ค้ำอยู่
ด้านนี้ก็จะมี น่าเป็นกระจก
ตรงนี้เป็นช่องมองกระจก
กว้าง4 คูณ 4 เมตรนะด้านนี้ก็เป็นประตูหน้าต่างส่วนที่มุมนั่นน่าจะเป็นกระจกตอนนี้ยังไม่ทำก็มองสภาพไม่ออก มองสภาพไม่ออกนี่ก็จากเมื่อวาน มาดูวันนี้ก็ก่อเพิ่ม แล้วก็เททับหลังข้างบนตอนช่วงหน้าต่างตรงนี้ยังไม่ได้เทคาน มาดูเจ้าของห้องเจ้าของห้องกำลังมาแล้วครับ เจ้าของห้องขึ้นได้ก่อน ขึ้นบน ขึ้นบน ก็ขึ้นมา งั้นน่ะขึ้นท่านก็ขึ้นมากะ สภาพหลังคาด้านบนก็ยังเหมือนเดิมยังไม่ได้ทำช่างทำหลังคายังไม่ทำเพราะกระเบื้อง ส่วนไอ้ครอบหลังคานี่มันขาดตอนนี้นะครับไม่มี ขาดไป นี่หน้าต่างก็ทำเสร็จแล้วตรงนี้หน้าต่างตรงนี้เป็นห้องรับแขกนะครับห้องรับแขกตรงนี้มุมห้องรับแขกมุมดูทีวี ตรงนี้ ด้านนี้เป็นประตู เราใช้อิฐมอญ อิฐมอญใช้ก็จำนวนมาก ถ้าคิดเป็นตารางเมตร 13 ลองนับดูครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14 ก้อน 14 คูณ 26 อันนี้ทรายมาเพิ่มอีกหนึ่งกอง หินมาอีกกองหนึ่ง ที่เป็นอิฐ สภาพด้านนอกที่ก่อแล้ว แต่ละ การก่ออิฐก็จะมีการเททับหลังเป็นจุดๆ นี่ด้านนอก ด้านหลัง ตัวนี้เป็นปีกข้างขวานะครับ นี่ก็คือใต้ถุน เราจะก่อปิดทึบหมด ข้างล่างจะปิดทึบหมดครับ ปิดทึบกันงู กันสัตว์เลื้อยคลานเข้าไปอยู่ใต้ถุนบ้าน แล้วก็จะก่อปิด แต่ก่อปิดเฉยๆนะครับ ไม่ได้เทปูน จะเทอยู่ด้านเดียว ก็จะติดไฟไว้ให้ดู ตรงจุดนี้น่าจะเป็นท่อพักส้วม พักไอ้ บ่อเกอะแล้วก็บ่อซึม ช่างเขาก่อเสร็จเขาก็จะเท ตัวคานเททับหลัง แล้วก็เท ตรง กรอบประตูหน้าต่าง อันนี้ก็อีกกองนึงอิฐ นี่ก็เป็นทรายละเอียดและสำหรับฉาบ